สบายดีเจ้าค่ะ สบายดีตอนสวยๆ นะคะ
นี่นะจีกเอาดีนี่ มันกินจนเหี่ยนเบิด นั่นน่ะ
เบิ่งยามมื้อเช้าตายยามมื้อแลงได้บ่งมันเข้านี่พี่น้องเอ้ย
เบิ่งมื้อเช้ามื้อแลง <laughs> นี่นะ บ่เลียนกันเลย นี่ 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 มันเห็ดนะ มันจีกลงไปแล้วตัวบักใหญ่หนึ่งในใจมันนี่
อยู่เลิกๆ พุ้นนะ
เห็นแล้วบีบบีบบีบ คิดว่ามันตายเนาะ มาเบิ่งมื้อเช้า อ้าว ยังคือเก่าอยู่ มาจีกเบิ่งว่าเป็นตัวบักใหญ่นะ จีกเบิ่งนะ สีดนี่เซินสิตาย มันลงมาอยู่พี้เลียแล้ว มันเข้ามาอยู่พี้ดิ อยู่เหง้ามันผู้ใด มันลงไปตามลำมันนั่น
บงมันเข้า โอ้ย ไปนั่นให้ปลูกอีกให้อีกให้ ผู้นางไปแช่ไว้อีกเลยพี่น้อง แช่ในไว้อีกเลย โอ้ย บุญเนี่ยเวิ้งห้าวอีหยังนี่
ตัวน่ะไข่แน่เลยเนาะ
ใส่ขี้หมูก็ใส่ยามมื้อเช้า ขี้งัวมาใส่ยามมื้อแลง <laughs> นี่ขี้หมูกองร้อนอยู่นี่
ขี้หมูใส่แต่เฮิงพุ่น ขี้หมูจุ่มนี่นะ
แล้วมันยังมันเขียวยงๆ อยู่ มันงามนำก็บ่ทันซ้ำนี่นะ
นำก็บ่ทันบ่ ตาย
บ่ทันได้งามซ้ำ ตายเบิดละ โอ้ย เมื่อยเด้ ไคแต่ข้าวโพดฮากมันยาว มันไกล เว้นว่าเฮาแช่นะ มันออกงอกนี่ยาว มันแตกไปทั่วทีปฮากมันนะ
ขี้งัวก็จะแพง ไม่ใช่อย่างนั้นนี่
ขี้งัวกระสอบละ 30
แตงบักถั่วก็ได้สอบ
บาดข้าวโพดที่ขายเพราะว่าต้นละหมาก โอ้ย เซาเฮ็ดนะสู เมื่อยเด้ เพิ่นสิได้ออกสวนเมื่อวานก็จนว่ามืดพี่น้องพู้น เดี๋ยวสิลงหมากอื้ออีกเพราะว่า
เอามาในมือ กูมือ กูมือบ่ได้จักเทื่อ
มืด
ย้อนสิไปปลูกลายคือเขา
ไฮ่เดียวนี่ ก็คนในขยันจะรวยไฮ่ไปเดียวนี่
โอ้ย พลาดไปโลด เขาว่าสิไปหากวดมันหยัง
พุยน่ะ เดี๋ยวว่าบ่งามหากว่า
มันนาน หากวดนี่งะ หาเบิ่งมันอยู่หั่น มันบ่ไปไสเนาะ อันนี้เฮาโหดกับยังผู้ดอกร้อนอยู่หั่นใด
มันนี่ตั้งขี้ฝุ่นซื้อมาเบิดจักสอบเลยเดี๋ยวนี้
เบิดหลายมันสิเบิดไปแล้ว บ่ใช่เบิด ใช่นะ แซมไปนำ ไปเหยียบไปนำแถวมัน โอ้ย
ตัวแซมนั้นบ่ขึ้นดอก มันงำ ตัวใหญ่มันงำ แถมเริ่มมันก็แต่งแต่งแต่งค่าศอกนี่แหละ นี่หมากถั่วนะก็ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเมื่อวานนี่พี่น้อง เศษอันข้างแบบหอมเอื้อก็มันเอาตะนางมาใส่ นี่เพราะว่ามันยาวเหยียดชุดคะนาพี่น้องพู้น ตั้งแต่พู้นเพียง
ใส่คันนี่บอก มันขึ้นตามคันสองข้างเนาะ
เออ ข้างคันสองข้าง
ตัวนี้ก็ให้ขึ้น ตัวนี้ก็ขึ้นนำข้างคนละข้างอะนะ ตะนางก็สิแพง แตงมันขึ้นผัก แตง อู้ บ่งาม มันไม่ยังกินบ่หันนะ แล้วมันเป็น
ฉีดยาอีก
ลามเครือ
ให้แต่สร้างฉีดทั้งวันนี่พี่น้อง ตัวกัน มันอยู่นำยาเด้อ สิมาปลอดสารผอกสารพิษห่าอิหยัง หือ มันตายไปติ ตายย้อนพงย้อนเบียร์ ปลูกกะหวังผล แต่ว่าปลูกกันกำลังใหญ่ เพราะว่ามดแมงจอแดกกินเบิด เมื่อยคาด
นี่ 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 ตัวการมันนี่ นี่ นี่ มา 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 มันไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
แมงเต่าทองยั่วๆ อยู่
ไปแล้ว ไปแล้ว
ฉีดอยู่หากว่าม่วนนี่กะ มันลงใต้ใบคือเก่าเนาะ
นี่ นี่ แตกวุ่นลงมาใกล้ นี่ แตกวุ่นลงมาใกล้นะ มันสิลงใต้ใบมันนะ
มันก็ย่านตายคือกัน
มันฉีดหลายมันจังตายยา รุ่นนะ
ไปสิมาดูครัวพี่น้องเอ้ย เมื่อยเช้าปลูก
บ่ได้กินเลย คุณบ่ไปแซมใส่อีกบ่
สั่งหั่นเด้
บ่แกงมาใส่ในเถียงอ่ะดิ
โอ้ย มันยังอ่อนตะรวยตะรวย เขาอันนั้นปลูกพร้อมนี้เนาะ ของตาสร้างคือขี้ลายแท้ซะ มันทันได้ขึ้น แล้วเปิดน้ำพาดใส่รถ เพิ่นว่าปลูกพร้อมกันกับของยายรวย ปัดบ่ขึ้น
ปลูกมื้อเดียวกันแล้วก็เอาต้นเนาะ ต้นอันนี้แหละ อบนำกันแล้วไปปลูก
ว่าสิก้นนานดอกไม้กับว่านไผใช่ปะ
รุ่นปลูกที่เลยคืบหนึ่งเนาะ
โอ้ย มาเขย่าอันนี้ก่อน ได้เลขหยัง ได้เลขหยัง โอ้ย กินข้าว นึกว่ากินข้าว
บอกเฮาบ่ได้จักเทื่อผู้เฮ็ดกะ
ปกติจักโลนี่มีคนสั่งอีห่าอะไรถ่าย ไปส่งใส่
ส่งเจ็ดบาท
เบิดบ่ ผ้าเบิดบ่
น่าสิเบิดมั้ง เบิดบ่ ได้โลหนึ่ง
ตอนก็เขาก็แตก เขาก็เทลงหันน้อยหนึ่ง
มีเท่าไรเขาเอาเบิดบ่
จัก ประมาณ 10 กิโลนี่แหละฮะ รวมเบิด
มันสิพอบ่เนี่ย บ่ได้พอเลย
หญ้าปิ้งกับผ้าหาว่าอยู่บ้านกะบ่เบิดดอก มันก็บ่
มีคนแชทมา
หลายเฮ้ย ผู้อยากได้นะ มันหักแต่ว่า
มีผู้ป้าให้บ่
คือสิบ่ได้เด้อจ้า ผู้ใดสั่งมาทางช่องอำมาลาน่ะบ่มีดอกค่ะ
บ่มีหูป่าจ้า
หมูป่าก็เปิด
มันต้องใช้เวลาเบิดมื้อเบิดเว็น สวนผักอีก ออกแต่สวนก็โง่มานี่อีก อย่างอื่นเราบ่ได้เฮ็ด
มื้อแลงนี่ว่าจะไปบุกหมากหมูนี่ได้นี่ซั่น
มื้อนี้วันรวยวันหวยออกเด้อพี่น้อง ป้องปลาย ป้องเหงา และป้องกลาง เออ เลขอาจารย์น่ะเด้ อาจารย์ตื่นธรรมน่ะ 3443 แต่เลขอำมาลา 47 ที่ก็ได้
มันจะออก 74
มันจะออก
74 ข้อยก็ซื้อกลับไปกลับมา
ข้อยก็ฝันคืนวาน ฝันว่าหมูนั่น
ฟังๆ พี่น้อง
อยู่นำ
มันสิซื้อทันบ่นี่ มันเที่ยงแล้วนี่
47 74
เจ้ารวยเพราะว่าฝันว่าหมูน้อยเพิ่นตายตัวหนึ่ง
มัน 11 ตัว
ตายก็ 07 อยู่
07 อีกคือเก่า หมูคือเก่า
หมูคือเก่า ก็เลขรถกันนี่คือเก่า
เอ้า ตัวนี้
โอ้
ลืม
ซื้อแต่ 4774
ถ้ากินน้ำเขาก็เด้อ จะเพิ่มเมื่อเด้อ
เขาเฮ็ดหยังกินอะ
ต้มข้าวเปียก บางทีต้มข้าวเปียก
บ่แม่นมันสิบ่ เพื่อสิได้
ผ้าปะ
ผ้ากับมันเบา ปะ เพิ่นมากระบก
เบิ่งแน่นะ เปลือกกองละนาละนา เบิดนั่นเก็บมาไว้ผ้ากินนะเบิด ขายเบิด เก็บมาแต่ของงัว บ่ได้ไปเก็บใหม่บ่
บ่จักดอก
เด้เอามาแต่เฮือนละสาวน่ะ รถคันน่ะ
รถหนึ่ง
รถนี่เอาอยู่ ของบักมอนกับของข่อย
มันคือว่าไปเอาอยู่ป่าพุ้น อยู่ในคอกน่ะ กูก็เก็บมา กูก็เก็บ สุกูเก็บ เก็บไป
ข้อยก็ยัง
มาผ่าขายเบิดเลย บ่ได้กินก็บ่กิน
ไปเอาแล้วของข่อยนะ หัวยังร้านแล้วก็เก็บกล่องมาขางหัว เขาเอามาแต่ในกระสอบก็จมกระโดด
เขาจะไปขายบ่ได้เอาไปเอา
โอ้ย พวกกินนั่นเด้พี่น้อง ไปขัวจักหน่อย หันเดียวกันกินผู้เดียวก็จ้ำนี่ก็พอแล้ว
สบายดี
ขัวไผ่เบาๆ น่ะ
เออ สิเปิดร้านใหม่ได้ มื้อนี้มื้องามยามดี ไปอุดหนุนแหน่เด้อ
เซ็นน่ะติกูเบิดเงิน
ไปนั่ง โอ้ยเนาะ
คันงั้นกู คันกูซื้อเลข โอเค คันกูซื้อเลขกูสิไป
โอเค ผู้บ่าวนั่งเต็มอยู่กะสิกล้าเซ็นบ่เจ้า
ก็ไปซื้อให้ผู้บ่าวกินเนาะ
คันถืกเลขสิไปซื้อไปกินอยู่ คันบ่ถืกเลขก็บ่เห็นหัวกูดอก อาศัยถืกเลข
ดอก
ซื้อแต่47กับ4ซื้อ47กับ59
ซื้อแล้วแหละ ก็แล้วกูก็บ่ทันซื้อ แล้วกูมาซื้อแล้ว
เราโตซื้อ
มันห้ามพวก
เห็นอาจารย์ตื่นธรรมครับ โห ชื่อจังว่าอันบ่จัก
เมื่อคืนนี่ก็ฝันเห็นนั่นเจ๊เจี๊ยบ ก็นอนผัดอันมีแต่ขี้นำลาวน่ะเต็มผ้าห่ม
จะสิได้เงินบ่
ข้อยนะว่าหนีดอกข้อยว่า จะไปในหลายคนและเจ้าแน่ว่านอนนำกันจักนอนในใส่
ขี้เต็มโต ว่าแม่นเลขสิออกมันบ่ อายุมันบ่
อายุแล้วเท่าไหร่ฮะ 50 ปลาย
เต็มผ้าห่มนะ
เท่าไหร่นะ
แต่ก็บ่จักอายุเรา
คันพันคิ้วมันก็แม่น เออ ใจมาหลาย เมื่อยฟังดิ ซื้อหลายกินหลาย ขนาดซื้อเลขสองโตยังบ่ได้หลายร้อยเลย โอ้ หางก็ออกแต่สวนเด้พี่น้องเอ้ย จนเมื่อยเด้
แล้วอยู่ตัวนั้นน่ะ
แล้วยังแล้วแต่วันได้ช่องคู่ปืบปุ่มมาข้าวโพดนั่น
เห็นคือเขาเฮ็ดอยู่บ่
ถิ่มคลอกคลอกลงแหละ เขาว่ามันออกงอกยาวแห่งปลูกง่าย โอ้ย ฮากพี่ ปลูกง่ายหม่องใด
มันปลูกยาก มันฮากออกนะ
มันกำลังเบ่ง กำลังออกอัน ออก
แตกช้ำของข่อย แตก เว้านั่น
แตกอัน แตกฮากประมาณเนาะพี่เนาะ ถิ่มคลอกคลอกลง
ช้ำมัน
อันนี้ที่ไปปิ้นฮากลงไปปิ้นยอดขึ้น โอ้ย
อันนั้น
นางแหลกก็ว่าแพ่งปลูกง่าย เพราะโอ้ย ถูกคิดในใดปลูกง่าย
จักอันใดว่าย่านหน่อมันหักกับปานนี้
เออ ค่อยอยู่
มันขึ้นยาวหั่นนะ
โอ้ยยาว
เออ
ก็มี
เจ้าเว้าแน่ แม่
ดึงออกแล้วก็ฮากมันก็ขาดเป็นปุ๋ย ติดมันสิตายบุ
เอามัน
เลยนะ แช่ไหมเลยนะ เครื่องถุงนะ
เอาไปแช่มาอีกแล้ว แช่คืนหนึ่ง เจ้าแช่ตะวัน
แช่บางใดฮะ
เออ คืนหนึ่ง คืนหนึ่งเอาออกอบ มันแตกแล้วมันเอาโลด เจ้า
บ่แล้วเฮาจุ่มน้ำลงไปแล้วก็เฮาก็เอามาใส่ผ้าโลด เฮาบ่ได้แช่
ก็เดี๋ยวแช่คืนหนึ่ง
จะมันเน่า
แช่จ้ะ สูตรไปสูตรมันอีก
จะมันเน่าคือ
ของข่อยน่ะ ข่อยแช่คืนหนึ่งเนี่ย คืนที่สองน่ะแม่นข่อยอบ คืนที่สามแม่นข่อยปลูกเนี่ย มื้ออันโตข่อยปลูกตัวมันออกอยู่น่ะ
นี่น่ะก็อบอยู่หั่นนะ
เจ้าน่ะปลูกแต่อัน
ดินไฮ่หนึ่งแล้วนะ ไฮ่ที่สองยังทันได้ปลูกเนี่ยนะ ไฮ่ตัวนี้ออกจากสิปลูก ไฮ่ที่สองนะ
จะได้แสดงว่าปลูกนั่น
หมากโมก็ขุดแล้วแล้วนะ
บ่มีฝุ่นยอมเฮา
เจ้าเป็นสิว่าปลูก
เสียเงินละละนะกะสุดดินมานะ
มันบ่ออก
700
แต่ในตรงเนาะ
ป้านะ
ออกด้านประต้น
เขาว่าเขาเขาไปอบ
เราโทรมาบอกข่อยแต่วานลืมบอกว่ามันบ่มีมันให้เขาเบิดแล้ว
แต่ก็สิมีแล้วเขาก็สิขายแล้วปลูกเขาขายเนาะ
อืม
แม่น
คันเขาปลูกบ่เบิดนั่น
แม่น
ก็ได้มักถั่วดินใหญ่นะ
ห้องเราน่ะห้องเอ้ยเมฆนั่นทั้งน้อยทั้งใหญ่
กินบ่พี่น้องมากระบกนี
รวมกัน
บ่เขาก็แยกอยู่
่หลายเถอะ
แต่ว่าเขาให้คนอื่นเลยหั่นเด้ มันก็สิได้บ่ซะห้องในป่านนี้ห้องก็ถามเนาะ แล้วว่าตะกี้คุณเจ้าคือบ่เว้าแล้วว่าแต่
เอาตะกี้ก็ยังรอเพิ่มเบิ่งอยู่เนาะมันบ่ทันออกกระปุก
เนาะแต่หัวปีแต่สิปลูกแต่แล้วเขานะคันมันแท้คุณเจ้าโทรมาหาข่อยแต่แล้วเขานั่น
โอ้ยก็ว่ามีแล้วเนาะ
ข่อยก็หาให้ก็ได้แล้วว่า อันนี้เขาปลูกเบิดเลยเด้สิไปหาในไสอีกแล้วว่า
เขาก็ปลูกคือกันบ่
บ้านอันนั้นแห้งเต็กเตอร์เขาปลูก
เขาก็ยังหาปลูกคือกันเนาะ อันนี้มันละมันสวยเลยนะ
บ้านข้าอาจารย์ บ้านข้าอาจารย์แห้งเต็กแต่เขาปลูกเด้เนาะ
ปลูกนี่แม่มันดอก เมื่อยเด้
สิไปหาใช่บัดนี้
ของเขาบ่แม่นมันยาวหรือบ่ปะ
ฮ้อนท้องนะป้า
ท้องเสียหยังแต่เขาเอง
บ่มีแนวสิปลูกบัดน่ะแน่ ของยายรุ่นก็เน่าพาดเน่าหยังหนักเขาหนัก เจ็บคัก
อย่างนั้นข่อยสิปลูกอัน ข่อยสิปลูกต้นใหญ่อีกข่อยนะ ห้องในไทยเลยอันนั้นเลยไทยก็บ่ได้อันนี้ดอกแล้วว่ามันบ่มีผู้ปลูกก็ห้องข่อยสิไทยไว้อยู่แล้วล่ะว่า อ่ะเจ้า
จะเสียนายใช้นายใหญ่นะ
อันท่อนเฮ้ย
ตัวเก็บกู้นะ
บ่แล้ว นายเก่า
นายเก่าของมัน
วางแรก มันซื้อมาวางแรกอันดิ
เพิ่นก็เอามาละ
มันเอามาให้ข่อยเอามาเลย2 โลแล้วมันก็เอามาให้อีกเด้โลหนึ่ง
โลนึงนะแกแล้ว
แกแล้วบ่แล้ว
เออ มันขายโลเท่าไหร่แกแล้ว
ตัวมันแกน่ะ ตั้งแต่ว่ามันหมดแล้ว80 บาทมันให้ข่อยนำให้มันไปช่วงนั้นโลละ100
ตัวแกนะ
ตัวแกแล้วนะ
เออก็ซ้ำนั่นแหละเฮาซื้อลัสดายัง130ละ
ก็มาบ่ได้ทึนเนาะ
ได้บ่ ทางอันโตในห้องข่อยนะมันตัวดินน้อยนะเขาปลูกแล้วให้หนึ่งให้ตัวถึงนี่ดิมันตัวดินน้อยได้ค่ะ ในเรือน้อยหนึ่งบ่พอถ่วยดอกเรือนะ
เฮ็ดหยังเพื่อสิได้กิน
เอาไว้เฮ็ดพันธุ์มันซะให้เดี๋ยวจะปลูกคำว่าสิได้ออก
นั่นแหละรุ่นว่าพอดีแล้วสิได้ซื้อน้ำพี่เนี่ยโอ้ยให้มันออกซะก่อนข่อยว่า
เนาะ
มันบ่ทันออก
บ่ทันเห็นหน้าเห็นตอน
ของปะยะทะเลยนะ เราขัวกินเบิดแล้วบ่เนาะ
เขาก็ลืมถาม เราอยู่โรงหมอพุ้นเดี๋ยวนี้ เราไปนอนโรงหมอนำแม่เรา
ยายไปโรงหมอ
ยายเข้าโรงหมอ นอนโรงหมอสองคืนแหละ เราเจ็บคอเรานี่แหละ มันไข้ขึ้นมาแก้มนะพี่ แล้วเขาเอาไปหาหมอแล้ว เขาให้นอนโรงหมอเหรอวะ
ต่อมมันไข้อยู่จ้ะ
บ่จักเด้อ
เป็นคืออีลอยบ่จัก ต่อมน้ำเหลืองอักเสบ
แล้วเจ็บคอนี่ แค่ คันว่าคอเบือนค่ะ บ่แม่นแล้ววะ มัน
เออ เจ็บ เป็นต่อมน้ำเหลืองอักเสบแล้ว คันมันอันไข้มันใหญ่ก็มี มันใหญ่ขึ้นเทิง
เออ ใหญ่ขึ้นมา ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆเลย ฮอดแก้มเรา แล้วมันไข้ มันบวม
ไข้อัน ไข้ลูกหนูคือเขาน่ะบ่แม่นบ่
บ่ บ่แม่น
ต่อมน้ำเหลือง
คันไข้ลูกหนูเนาะ เฮาอันให้เขาเป่านี่
ให้เขาเป่ากับเขา คันตัวนั้น
แล้วก็เอาสอบหนึ่งนี่คือว่าเนาะ
เป็นอะไร มันเป็นอัน
สอบหนึ่ง
เชื้อนำของมะเร็ง คันเฮาบ่ฮัก
ถามเบิ่งแล้วคันเราเอามาล่ะ เขาเจ้า เราบ่ได้ปลูกน่ะ เขาซื้อต่อ
เราก็สิบ่ได้ปลูกติเนาะ
คันเราปลูกแล้วก็ปลูกแล้ว
คันเราปลูกเราปลูกแล้ว
โอ้ย ของเราคันมันเกิดก็งามแล้วป่านนี้นั่น
หาเทื่อ
มันจักลบจักเทื่อเลยเฮ็ดน่ะ
สามเทื่อ ไถไปไถมาอยู่ ผู้มีผู้สาวมาแล้ว
ยังมันบ่ได้ยาก เราปลูกช่วงไห้
มาแล้ว ยังมา
นะ เอานี้ เอาบุญนี่อ่ะ เอาทอดกันไว้นี่
กินข้าวเที่ยงกันพี่น้อง เขาเจ้าต้มเส้นมาจ้ะ อ่ะ พี่น้องจ้า มานี่มันลาพาจากกันเด้อจ้า กันขอบคุณทอเมน ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้ว ดูสบายดีแล้วจ้าค่ะ
สบายดี